สวัสดีค่ะ homeroom วันนี้นะคะ วันที่ 6 มิถุนายน 2565 เป็นครั้งที่ 3 ของอาจารย์แล้วเนาะเดี๋ยวทวนคราวที่แล้วก่อนนะคะ คราวที่แล้วนะคะ อาจารย์ได้สอนถึงบุคคลที่ทรงคุณค่าครั้งแรกเลยเนาะสอนเรื่องบุคคลที่ทรงคุณค่าต่อวิชาชีพพยาบาลก็คือมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลแล้วก็สมเด็จย่านะคะ เพื่อให้เด็กนักศึกษานะคะ เกิดความภาคภูมิใจในวิชาชีพพยาบาลและการเป็นพยาบาลใช่ไหมแล้วก็การที่มีจิตใจที่อ่อนโยน จึงจะสามารถเข้าถึงความดีได้อย่างแท้จริงเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งที่2ก็จะสอนถึงการเห็นคุณค่าในตนเองและการรักตัวเองนะคะ10คุณสมบัติของคนที่รักตัวเองมีอะไรบ้างนะคะถ้าเรารักตัวเองเราถึงจะสามารถรักคนอื่นแล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนอื่นแล้วก็มีเหตุผลกับคนอื่นเนาะตามที่เรียนไปนะคะ ทีนี้ครั้งนี้นะคะก็จะสอนถึงว่าถ้าเราสมมติว่าเราเจอสถานการณ์ที่ทุกข์ยากในชีวิต ก็ต่อจากคราวที่แล้วเนาะที่เราสอนไปแต่ว่าพอดีเวลามันไม่พอก็เลยมาต่อครั้งนี้นะ ถ้าเจอกับสถานการณ์ทุกข์ยากของชีวิตที่เราไม่สามารถที่จะ <laughs> คิดถึงไอดอลของเราหรือว่าคนที่ ได้เนอะเพราะว่าอาจจะเป็นจิตที่เราเปิดมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะมันรับทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีใช่ป่ะถ้ารับทั้งสิ่งที่ดีมันก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไม่ต้องทำอะไรแต่ทีนี้ถ้าแบบว่าเจอสถานการณ์ที่รุนแรงในชีวิตสถานการณ์ที่ทำให้เราแบบ กระทบจิตใจเราอย่างรุนแรงแล้วเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตไม่รู้จะแก้ไขยังไง เราจะทำยังไงนะคะถึงจะปรับตัวให้พ้นจากความทุกข์นี้นะคะ ก็ต่อจากคราวที่แล้วนะที่เรา พูดถึงว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ มันแบบว่าแย่ในชีวิตเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะอันแรกเราก็ต้องรักตัวเองก่อนอันที่สองก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะให้นักศึกษาได้รู้กันนะคะ ก็ จากนักจิตวิทยาคุณซูซานโกบาซานะคะก็ได้ให้แนวความคิดเห็นไว้ว่าความเข้มแข็งอดทนเป็นลักษณะบุคลิกภาพของบุคคลซึ่งทำหน้าที่เสมือนกันชนเมื่อประสบกับภาวะเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ความเข้มแข็งอดทนเนี่ยนะเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ในทุกๆคนเลยนะคะ ก็คืออธิบายง่ายๆก็คือสมมติว่าจิตที่เปิดมากเกินไปมันรับทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีใช่ป่ะตามที่บอกไปจิตสิ่งที่ดีเนี่ยมันดีอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไม่ต้องทำอะไร การที่เราแบบ เห็นนับถือไอดอลของเราหรือว่าบุคคลที่เคารพนับถือแล้วเราก็รับสิ่งที่ดีมาแล้วก็ดีอยู่แล้วเนาะเราไม่ต้องแก้อะไรแต่ทีนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดสถานการณ์ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าแบบมันเกิดเป็นสถานการณ์ความรุนแรงของชีวิต อะไรก็แล้วแต่เนาะทุกอย่างที่เราไม่สามารถที่จะปรับตัวได้หรือว่าแก้ไขกับสถานการณ์นั้นได้ พอมันกระทบปั้งมาแล้วมันทำให้ร่างกายกับจิตใจของเราเนี่ยเกิด ความ ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้แล้วก็เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจเกิดความเจ็บป่วยขึ้นนะคะ เราจะอันเนี้ยในสิ่งที่ไม่ดีนี่นะจะต้องมีเกราะหรือว่าภูมิคุ้มกันจิตของเราทำยังไงจิตใจเราถึงจะเข้มแข็งอดทนมีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาในจิตใจของเรานะคะจะต้องมีความเข้มแข็งอดทนในจิตใจนะคะทีนี้จะทำยังไงถึงจะมีความเข้มแข็งนะแล้วก็เรียนต่อไปเนาะโอเค อันนี้พูดไปแล้วเนาะก็คือสถานการณ์ความทุกข์ยากก็คือสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือว่าสิ่งที่มีผลกระทบกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเราอย่างรุนแรงโดยที่แบบไม่เคยเป็นมาก่อนหรือว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่างเช่นอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนอย่างรุนแรง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วแก้ไขไม่ได้ก็เกี่ยวนะ เมื่อเราจะทำอย่างเราทำยังไงดีนะคะ ค่ะ อันที่หนึ่งเราก็จะต้องปรับความคิดก่อนนะคะก็คือการที่เราต้องยอมรับความจริงว่าความทุกข์ยากเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการพยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าต่อต้านก็จะยิ่งทำให้มันอยู่กับเรานานขึ้น <laughs> ก็อันที่หนึ่งเราต้องยอมรับก่อนว่าความทุกข์ยากทุกคนต้องเกิดขึ้นชีวิตของเรามันต้องเจอแน่ๆก็คือสิ่งเนี้ย ถ้าแค่เรารู้ทันแล้วก็ยอมรับว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความทุกข์ยากที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เกิดขึ้นในชีวิตของเราโดยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราไม่รู้จะแก้ไขยังไงดีนะเราแค่ยอมรับไปก่อนนะยอมรับเสร็จปุ๊บ จัดการอันที่ต่อมานะคะก็คือการจัดการกับความคิดอัตโนมัติ หลังจากนั้นแหละความคิดลบมันจะเข้ามาหนักมาก <laughs> มันเยอะมากเลยเราก็อัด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 จนเรารู้สึกอึดอัดโอ้ยอะไรกันนี่มันเข้ามาเยอะขนาดนี้เลยฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีแก้ไขนะคะก็คือการ <coughs> อย่างที่บอกไปตั้งแต่คราว ที่สอนไปคราวก่อนนะคะก็คือจิตเรารับรู้ได้เพียงทีละหนึ่งเนาะอาจจะใช้วิธีการฝึกสติอยู่กับการหายใจเข้าออกมีสติรับรู้อยู่กับลมหายใจที่จมูกนะคะหรือว่าการที่เรามีสติในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆมันก็จะช่วยได้เนาะจิตเรารับรู้ได้เพียงทีละหนึ่งค่ะ การที่เรา แต่ที่สอนไปคราวที่แล้วก็คือการกำหนดจิต ไปก็ได้ ฉันเป็นคนเก่งฉันทำอะไรสำเร็จทุกอย่างนี้ก็ใช้ได้นะก็คือ ทำยังไงก็ได้นะคะให้จิตแบบว่าเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ไม่สนจะได้ไม่แวกวอกมา <laughs> วอกแวกมาที่ความคิดอัตโนมัตินี้เนาะโอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆคือกำลังสติเราไม่ได้เข้มแข็ง <laughs> แต่ว่ากำลังของความคิดลบมันเข้มแข็งมากเรารับไม่ได้จริงๆเพราะว่ากำลังสติคือมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าต้องเป็นคนที่ฝึกมาเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกมามันก็แบบว่ากระหน่ำซ้ำเติมหนักมากเกินถึงเหมือนกับการต่อสู้กันระหว่าง ความดีกับความไม่ดีใช้มีดมาฟันช่องแช่งช่องแช่งแต่ว่าความไม่ดีมีมีด5อันแต่ว่าสติเรามีมีดอยู่อันเดียวมันก็สู้ไม่ไหวเนาะมันก็แบบว่าโดนความคิดครอบงำทำยังไงดีอะ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลทำยังไงดี ค่ะ ก็ต่อมาวิธีต่อมาก็คือการมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็คือคิดดีเข้าไปจากเดิมมีดาบสติอยู่อันนึง เพิ่มดาบคิดดีไป2อันยังสู้ไม่ได้อยู่ดี <laughs> ทำไงดี ทีนี้เราก็ระบายเลยค่ะ เอาดาบมาอีก3อันเป็นการระบายก็จะชนะ พอจะสู้ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ก็หาบุคคลที่เรา ยินดีที่จะรับฟังเรานะคะ เราก็พูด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 ไปเลยค่ะ สิ่งที่เราอัดอั้นตันใจ มันจะช่วยให้ระบายความตึงเครียดได้เนาะ ถ้าหาบุคคลไม่ได้เราก็พูดกับต้นไม้ก็ได้กับพืชกับผักกับหมากับแมวหรืออะไรก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าไม่มีอะไรเลย เราก็พูดกับตัวเองคนเดียวดังๆนี่แหละ อย่าให้ใครมาเห็นว่าเราบ้าก็ <laughs> แล้วก็พูดมันช่วยได้เนาะ ทำให้เราระบายความตึงเครียดได้ดีค่ะ ต่อมาก็คือรักษาอารมณ์ขันไว้นะคะ ถ้าเกิดเราหัวเราะจนกระทั่งสามารถที่จะหัวเราะเยาะกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ <laughs> เรื่องแค่นี้เองอะไรเงี้ย เราก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อความเครียดแล้วก็ความทุกข์นะคะ ต่อ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือการปรับการกระทำ โดยเฉพาะอันนี้ต้องดาวล้านดวงเลยนะ คือการพัฒนาความเข้มแข็งอดทนภายในจิตใจที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่า ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเป็นความทุกข์หรือว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเข้ามากระทบจิตใจของเรา เราจะต้องมีเกราะหรือว่าภูมิคุ้มกันจิตนะ เราจะทำยังไงดีนี่นะ ก็คือหนึ่งก็คือต้องเชื่อมั่นก่อนว่า เราสามารถที่จะควบคุมจัดการปัญหาเนี่ยจาก ความเข้มแข็งภายในจิตใจของเราเองนะคะ โดยที่เราสามารถที่จะควบคุมตัวเราเอง แต่เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือสำคัญ องค์ประกอบของความเข้มแข็งในจิตใจมีอะไรบ้างเนาะ ก็คืออันที่หนึ่งคือความท้าทาย ก็จะต้องเป็นความเชื่อก่อนว่าสิ่งในชีวิตเราถ้ามีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายหรือว่า challenge มากเลย เป็นเขาเรียกว่าปรับ สถานการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่ท้าทาย หรือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกที่เป็น positive กับมัน เป็นทัศนคติที่ดีกับมันเนาะ แล้วก็ มุ่งหาบทเรียนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์นั้นนะคะ บุคคลที่ผ่านพ้น สถานการณ์ทุกข์ยากมันในชีวิตมาได้นะ คนคนนั้นจะมี ความเข้มแข็งอดทน แล้วก็มีเกราะป้องกันจิตได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ต่อมาก็คือความมุ่งมั่นเนาะ ก็คือเราจะต้องตั้งใจแล้วก็ยึดมั่น ใน ว่าเราจะต้องทำสำเร็จ มีเป้าหมาย มีเป้าหมายของชีวิต แล้วก็สามารถที่จะทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้แน่นอนจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ต้องมีการควบคุมตนเองนะคะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งแวดล้อมได้นะ แต่ว่าเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็จัดการกับอารมณ์หรือการตอบสนองของตนเองได้นะคะ ไม่ต้องไปเสียพลังงานไปกับการเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ หรือว่าการพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูก แล้วก็ให้สิ่งแวดล้อมผิดหมด มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ มันก็ไม่ดีเนอะ เราก็จะต้อง ควบคุมตนเอง แล้วก็มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือตัวเอง เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากจะดีกว่านะคะ ค่ะ ความเข้มแข็งของจิตใจเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ควรที่จะรักษาหรือว่าบำรุงรักษาไว้ตลอดช่วงอายุของเราเลย แล้วก็ความเข้มแข็งทางจิตใจเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้บุคคลสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการคงไว้ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น อันนี้เราก็จะต้อง ดาวไว้เหมือนกันเนาะ <laughs> เพราะว่า เราก็ สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลที่เราสร้างได้แล้วกันเนาะ ใครที่แล้วก็แล้วแต่ที่เขาแบบว่า สร้างความร้าวฉาน <laughs> พยายามแล้วยังไงก็แล้ว แต่ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ เราก็พยายามที่จะคงสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลที่เราสามารถที่จะทำได้ นะคะ เพราะว่าสัมพันธภาพที่ดีไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมเพื่อนเราแฟนเราญาติพี่น้องหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราได้ระบายความรู้สึกอึดอัดอัดอั้นตันใจอะไรเงี้ย รวมทั้งเราก็จะได้รับขวัญกำลังใจจากบุคคลเหล่านี้ด้วยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นความทุกข์ยากครั้งนี้ไปได้นะคะ ดีกว่าการแยกตัวอยู่คนเดียว มันก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆค่ะ ต่อมาก็คือการดูแลเอาใจใส่ตนเอง การที่ เราเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มีความทุกข์ยาก เราจะต้องดูแลตนเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะการกิน การนอน การออกกำลังกาย การที่เราไป ออกกำลังกายนะคะ อาจจะออกกำลังกายมากหน่อย มันจะช่วยให้ฮอร์โมนของร่างกายเราเนี่ยสมดุล แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่และเพียงพอนะคะ ก็จะช่วยให้ ตัวเองนะคะ สามารถที่จะปรับ ตัวเข้ากับรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าความทุกข์ยากเหล่านี้ได้เนาะค่ะ แล้วต่อ สุดท้ายเลยถ้ามันไม่ได้จริงๆ <laughs> พยายามก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่ได้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็ต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากบุคคลที่ช่วยเหลือได้นะคะ อาจจะเป็นบุคลากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านการให้คำปรึกษาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยให้สามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้เนาะโอเคค่ะ ค่ะ สรุปนะคะ มีเพียงจิตใจของตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถรักษาตัวเองได้เนาะ เพราะว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนที่สร้างขึ้นมา <laughs> นะคะ ความยืดหยุ่นทางจิตใจแล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งอดทนนะคะ ไม่ได้เป็นลักษณะที่ ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยการฝึกจิตให้คุ้นเคยกับการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตประจำวัน เผชิญกับสถานการณ์ใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน หรือไม่มีแนวทางแก้ไขนะคะ แล้วก็พยายามพัฒนานิสัยในการเอาชนะอุปสรรค ซึ่งเมื่อคราวใดต้องถึงคราวที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแสนสาหัสในชีวิตจริงๆนะคะ ความยืดหยุ่นทางจิตใจก็จะช่วยให้ผ่านพ้นสถานการณ์นั้นไปได้ด้วยดีค่ะ โอเค โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะเป็นช่วงความเครียดของสถานการณ์โควิด-19 หนักมากเลย <laughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีความอดทนแล้วก็เข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันของจิตใจ มีความยืดหยุ่นทางจิตใจนะคะ สามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลา ของ ความทุกข์ยากหรือว่าสิ่งที่ทุกข์ในชีวิตโดยที่เราไม่สามารถที่ไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราไม่รู้จะแก้ไขยังไงดีนะคะ ให้ทุกคนสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้โดยที่ไม่เจ็บป่วยทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ สุดท้ายก็ธรรมะนิดนึง <laughs> ก่อนจบ ความทุกข์ยากลำบากที่มันโถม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 บีบคั้นทางจิตใจหนักมาก มันจะเป็นบารมีเนาะ บารมีทางธรรมนี่ก็คือถ้าเรามีเยอะๆอะ เราจะสามารถเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วเราก็จะมองเขาด้วยความเมตตาสงสารแทนที่จะรู้สึกอิจฉาหรือว่ารู้สึกไม่พอใจโกรธเขาอะไรอย่างงี้นะ มันจะกลายเป็นความสงสารล้วนๆเลย เหมือนกับ เรามองเด็กน้อยที่ดิ้นรนนั่นแหละ ว่า <laughs> เหมือนกับเราพ้นมาแล้วเนาะ เราก็จะเห็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นความสงสาร มากกว่า นะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมะเฉยๆ อ่ะ โอเค จบแค่นี้ค่ะ